สวัสดีครับผมร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับพบกันอีกแล้วครับ ก็ต้องกราบเขาเรียกว่าสวัสดีนะครับ ลูกค้าแฟนเพจ YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ครับผมขออนุญาตพามาชมเป็นเคาน์เตอร์นะครับ วางทีวี หรือว่าเป็นเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ก็ได้เช่นกันนะครับคุณลูกค้า ขึ้นอยู่ว่ากับลูกค้าจะใช้งานในแนวไหนแล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะครับ วันนี้พามาชมเป็นเคาน์เตอร์ไม้สักทำสีเสี้ยนดำครับ ยาว สอง เมตรครับ ตัวนี้ใหญ่มาก นี่ครับ ต้องบอกว่ามารูปแบบใหม่หลังที่สองครับหลังนี้ก่อนหน้านี้เคยผลิตออกมาหนึ่งหลังแล้วรับขายไปแล้วครับ อันนี้หลังที่สองเป็นสินค้าใหม่ครับ ผลิตเข้ามานะครับ มาพร้อมกับลิ้นชักสามอันสองบานเปิด เบื้องต้นก่อนเดี๋ยวผมให้ขนาดของ ขนาดเจ้าตัวเคาน์เตอร์ใบนี้ก่อนนะครับ ความลึกก่อนคุณลูกค้าลึกอยู่ที่หกสิบเซนยาวซ้ายไปขวาอยู่สองเมตรครับ ความสูงรวมจากบนถึงพื้นล่างเนี่ยอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรอย่างที่เรียนไปมาสองบานเปิดสามลิ้นชักริมนะครับ ด้านซ้าย ราคาของเจ้าตัวนี้นะครับ คุณลูกค้าไม้หนามากนะครับ แล้วก็สเปคสีเสี้ยนดำราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ ราคานี้จะส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับ หรือว่าท่านใดมารับเองมีส่วนลดพิเศษหน้าร้านรับไปเลยครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่แถวไหนแจ้งมาคุณลูกค้าเดี๋ยวผมดูราคาให้นะครับ ฝากด้วยคุณลูกค้าครับ ถ้าจะให้สะดวกยังไงสอบถามผ่านทางเพจ Facebook ได้เลยพิมพ์มาใน Facebook ค้นหาว่าปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาขึ้นเพจมาส่งข้อความมาหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมดูราคาจัดส่งให้เลยครับ หนายังไงคุณลูกค้าดูครับ ฟังเสียงครับ เสียงแน่นมากต้องบอกว่าตัวนี้ไม้หนามากครับคุณลูกค้า แล้วก็ทำเป็นสีเสี้ยนดำโชว์ลายไม้สัก ต้องบอกว่าอันนี้อาจจะเห็นลายไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่ามีการย้อมเป็นสีโอ๊กนะครับ แล้วก็ขูดแป้ง ตีแป้งอะขูดไม้ตีแป้งทำสีเสี้ยนดำเข้าไปนะครับ มาพร้อมกับมือจับทองเหลือง สีทองเด่นๆตัดกับสีโอ๊กดำๆประมาณนี้ต้องบอกว่าสวยมากแล้วตรงนี้นะครับ เป็นลวดลายออกแนวจีนนะครับ เป็นลายผนึกปิดเข้าไปแล้วก็มีคล้ายๆเหมือนปิ่นปักผมขัดสำหรับบานให้ด้วยนะครับ ก็ให้สไตล์แบบแปลกใหม่ไปอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมขออนุญาตพามารีวิวในลิ้นชักก่อนเลยครับ ลิ้นชักก็เปิดออกมาใหญ่มากครับ ด้านในไม้สักหมดนะคุณลูกค้าครับนี่ครับ ความหนาไม้ดูได้เลยครับ ความหนาไม้นะครับ ด้านหน้าคุณลูกค้าเนี่ย ท็อปหนามากฟังเสียงได้เลยฮะ ชัดๆครับ ชั้นสองเปิดลงมาด้านข้างรางเป็นรางเหล็กนะครับรางเหล็กขาวแบบนี้นะครับ เลื่อนใช้งานง่ายครับเนี่ยครับคุณลูกค้าใช้ก็ดึงดึงคู่ได้ แต่แอดมินมืออีกมือถือโทรศัพท์นะครับรีวิวให้กับลูกค้านะครับ นี่ขนาดดึงมือเดียวยังดึงสบายง่ายแบบนี้นี่ครับภายใน ไม้สักหมดนะครับ คุณลูกค้าไม่มีไม้อัดปนนะครับ ของร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์เราอยุธยาเขาเรียกว่าการันตีเลยฮะไม้สักแท้ทั้งหมด มาตรงกลางเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นดีไซน์น่ารักน่ารักหน่อย เป็นดึงออกได้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เปิดได้ภายในครับประมาณนี้ นี่ครับ ด้านในมีชั้นหนึ่งชั้น นะครับ แล้วก็ด้านล่าง อาจจะมืดหน่อยคุณลูกค้า วันนี้รีวิวในร้านนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองช่องด้านในเก็บของได้นะครับ บานก็สองบานเปิดปิดไปแบบนี้ แล้วตรงนี้ครับเราก็สามารถเนี่ยมีตัวขัดตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ก็ดีไซน์เก๋แปลกใหม่ไปอีกแบบหนึ่งครับ มาด้านข้างครับ ด้านข้างก็เป็นทึบเต็มเลย ทึบ นี่ครับ ด้านล่างเป็นบัวทึบเต็ม ตอนนี้ผมวางไว้บนรถเข็นนะครับลูกค้าอาจจะดูเห็นว่ารอยนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ หมุนได้เนี่ยครับ ด้านหลังก็ไม้สักแท้ทั้งหมดครับ นี่เลยคุณลูกค้า ท่านใดที่ไม่ได้มาดูหรือว่าไม่ได้มาชมที่ร้านนะครับ ก็สามารถชมผ่านวิดีโอได้เลย ผมพยายามจะเขาเรียกว่าดู ให้คุณเขาเรียกว่า ให้ดีเทลครบๆเลยลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้นะครับ บางท่านไม่ได้มาดูที่ร้านก็สามารถตัดสินใจหรือว่าดูผ่านวิดีโอที่บ้านได้เลยนะครับ ของเราต้องเรียนก่อนว่าเน้นว่าไม้จริงนะครับ ไม้สักแท้เลยแล้วก็เน้นคุณภาพงานไม้ครับ งานสีเป็นหลักเลยนะครับ สีที่ร้านเราทำเองเลยนะครับเนี่ยครับ เราก็จะเน้นคุณภาพหน่อยนะครับ ว่าสีต้องสวยเต็มเสี้ยนเต็มอิ่มของสีนะครับ มองมุมไหนก็ต้องสวยครับ ประมาณนี้เลย ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับคุณลูกค้า สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท อย่างที่เรียนครับ มารับเองรับส่วนลดพิเศษไปเลยนะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกให้จัดส่งอยู่แถวไหนแจ้งมาเลยครับ หรือว่าราคานี้ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ผมส่งฟรีให้ หนึ่งร้อย กิโลเมตร บ้านใครไม่อยู่ไม่เกินนี้ก็แจ้งมาได้เลยราคานี้ผมส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ อยู่ใกล้เดี๋ยวผมลดให้ด้วยและส่งให้ด้วยครับคุณลูกค้า ฝากด้วยครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยา วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ พามารีวิวหน่อย ท่านใดกำลังมองหาเคาน์เตอร์นะครับ วางทีวีใหญ่ๆหน่อยครับ อันนี้ก็ สอง เมตรเลยยาวสุดๆเลยนะครับ ทีวีก็ ห้าสิบ นิ้ว หกสิบ นิ้วขึ้นไปเนี่ยสบายมากๆ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากด้วยครับคุณลูกค้าครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ วันนี้ผมก็ขอจบ รีวิวประมาณนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันไปเช่นเคยครับ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันตรุษจีน ก็สวัสดีปีใหม่จีนด้วยนะครับผมเนาะ ท่านใดที่ เป็นเขาเรียกว่าเชื้อสายจีนก็สวัสดีทุกท่านเลย หรือว่าท่านใดที่เป็นคนไทยทั่วไปก็สวัสดีทุกท่านเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ